โอ้ยควนกุนๆเลย เหงื่อแตก โอ้ย เอาทาบางเรื่องนะครับ สุดยอด ปลาไปสอนมากมั้งครับ เสียดายบริไทย ปลาซิว โอ้ย แกงเส้นนอไม่สม นี่นะครับพี่น้องนี่อยู่ผมมาหน่อยสามมวนนะครับบางหันไปสอนปลามา ปลาซิวอยู่สา <laughs> พอดีลงน้ำบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ สวิงมาไหมแม่ มีแต่ตัวแบบ บ่ใหญ่ปานใด ตัวบ่ค่อยงามปานใดนะครับ ตัวลักษณะประมาณนี้
เฮ็ดจังไง
แงงสอนไหม เลือกง่ายอยู่ดอก แบ่งให้บักวันนำบางหันมันก็ไปนำเหมือนกัน บักวันบางถ้วยหนึ่งกับปลาคอตัวหนึ่งซ้ำพอป่น ใส่หน่อไม้ส้มสิหลายๆเอา
อืมพูด
ใส่หน่อไม้ส้มสิหลายๆเอา
หาข้าวสุบันเนาะ
เพิ่นอยู่ไส
คนไปหา
เอาถุงบ่ ได้เดี๋ยวสิแกงใส่หน่อไม้ส้ม ปลาซิวหน่อย ช่วงนี้ก็ หากินน้ำสาฝนบ่ค่อยตกปานใด ได้ประมาณนี้นะครับ
โอ้ยมันก็ขี้เรื่องกัน
กินดินแล้วแงงมันทีเนาะ แงงมันที นี่คุณแม่กำลังเลือก กะสิ แบ่งให้ญาติ ไปกินน้ำนะครับ ทั้งเถือใดแน่กะ แบ่งๆกันไป อันนี้ข้วย เอาเขามาลามทางใน ให้มันกินหญ้านะครับ อันนั้นแบ่ง เอาก็แบ่งพอได้กิน บ้านคุณยายเพื่อนก็อยู่ตรงขามนี่นะครับอยู่ ตรงขาม ตั้งเถื่อมันหลายมันก็กินบ่เบิดเราก็แบ่งน้ำนะครับ ก็ใส่สวิงจังซี่แบบนี้ ตำ ไข่มีเครื่องปรุง พริกกระเทียมหัวหอมตะไคร่นะครับ แล้วลงไปเดี๋ยวสิเอาน้องไปสมลง แล้วก็รวมไปถึงเอาปลาลงน้ำเนาะ ตอนนี้เตรียมเครื่องก่อน ก็เอาลงหม้อเลยนะครับ ปลาซิวหน่อไม้ส้ม ลุงลาง
ไปตัวเสีย
ไปอีตูบ่ทันได้ใส่เดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้เราก็ใส่นะครับก็คล้ายๆกันกับอูปลาล่ะเพียงแต่ว่าเราก็ใส่น้ำจักหน่อย แต่ว่าตอนหน่อไม้ส้มอยู่พี่นะครับ นี่ตอนนี้กำลังน้ำเดือด เดี๋ยวหน่อยใส่ผักอีตูอีตูที่เตรียมไว้ จักหน่อยไก่สุกเฮาจังผักอีตูลงเนาะคันเอาบ่ลงเลยบ่ได้นะครับเดี๋ยว ผักอีตูมันสิสุกโพดนะครับมันสิบ่หอม เดี๋ยวถาสักครู่นะครับน้ำปลาผงชูรสนะครับบ่ได้มีหยังหลายดอก มัวมุมิ ผงชูรสนะครับขาดบ่ได้ ของแซ่บตัวนี้ การรีวิวนี่อาจสิง่ายๆนะครับเร่งๆรีบๆเนาะฝ่าๆจักหน่อยนะครับเพราะว่า มันเฮ็ดหลายอย่างเนาะพี่น้องใส่ที่หนึ่งเขาใส่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ สุกแล้วนะครับเอาผักนางตูลงเลยบัดนี้ ผักนางตูลง โอเคแล้วก็ปรุงเลยนะครับ ปรุงเรียบร้อยพี่น้อง นี่นะครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาซิว นะครับ ก็คือกันแหละกับอูปลาเพียงแต่ว่าเราใส่หน่อไม้ส้มเข้ามาเนาะ ขออนุญาตซิมก่อน ขออนุญาตซิม โอ้ ผมก็เหงื่อแตกมาเลยในพี่น้องเล่นหน้าเล่นหลังอยู่นะครับโอ้ยอด เบิ่งนี่ โอ้ยควนกุนๆเลย เหงื่อแตก ปลาซิวช่วงนี้มันขมนะครับแต่ว่ารสชาติหน่อไม้ส้มมันก็ มาตัดอยู่ มันก็ คันผู้ใดบ่มักขมนะครับ <laughs> กะคือสิกินบ่ได้เนาะแต่ว่าผมก็กินขมได้นะครับ มันก็ปกตินะครับเพราะว่าปลาซิวช่วงนี้มันขม มันบ่แม่นช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ มันก็เลยขมจังหน่อย แต่ว่ามันมีหน่อไม้ส้มเข้ามาตัดมันก็แซ่บโอเคคือกันนะครับ อ่ะ สุดยอดกินข้าวเหนียวแซ่บคักนะครับ เดี๋ยวจิ้มข้าวเหนียวก่อนนะ โอ้ย เอาทาบางเรื่องนะครับ สุดยอด ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ติดตามรับชมรับฟังผมนะครับบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนมือนี้มาแกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาซิวให้กินนะครับเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าเนาะพี่น้องนะครับเฮ็ดหยังกินหยังอยู่ไสจังไดจังมาบอกกับผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนอีกเทื่อนึงสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ